สวัสดีนะคะทุกท่านวันนี้นะคะ เดี๋ยวป้อมจะมาแนะนำเรื่องนี้นะคะเป็นซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเวลาที่เราซื้อบอนสีเข้าบ้านนะคะ วันนี้นะคะคือนี่ค่ะ ซื้อบอนสีเข้าบ้านก็ค่อนข้างหลายต้นเหมือนกันค่ะสิ่งแรกที่ป้อมจะทำนะคะ นั่นก็คือว่า เอาทุกกระถางมาสำรวจก่อนเลยว่าดินที่เขาปลูกมาค่ะ มีปัญหาอะไรไหมซึ่งเอ่อ หกกระถางนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกกระถางฝั่งนี้นะคะ ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยไม่ไม่เป็นไรนะ อันเนี้ยไม่เป็นไรนะคะสำรวจแล้วไม่เป็นไรแต่ว่าตัวนี้นะคะ เอ่อ น้องต้นนี้คือตะวันชิงภพปัญหาคือตรงนี้เลย ทุกคนต้องสังเกตก่อนเลยนะคะ หลังจากที่แกะ พัสดุแกะอะไรแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่จุดนี้เลยนั่นก็คือ นี่ค่ะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมคะ จุดสีน้ำตาลอ่อนๆเต็มโคนต้นเลยนะคะ ดูนะ ต้องสำรวจก่อนนะ อย่าเพิ่งแบบเข้าตู้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาป้อมซื้อมาป้อมจะวางไว้ด้านนอกก่อน แล้วพอตอนเช้าหรือตอนที่มีแสง เพื่อที่จะดูว่าดินมีปัญหาหรือเปล่า ต้นไม้มีปัญหาหรือเปล่า ถ้าไม่งั้นมันลามนะทุกท่าน เนี่ยค่ะ เพี้ยอ่อนถึงจะเดินทางเองไม่ได้ แต่เขาก็มีมดเป็นพาหะนะคะ ยังไงก็แล้วแต่คือมดเนี่ยจะต้องตามไปดูดน้ำเลี้ยงเอ่อฉี่อะค่ะ ฉี่ของเพลี้ยเนี่ยเขาได้กลิ่นอยู่แล้วนะคะ มดเขาจมูกไวอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาก็มา พอมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะต้องคาบเพลี้ยจากต้นนี้ไปหาต้นนี้อย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเลยวิธีการแก้นะคะ สังเกตปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวพาไปทำนะ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ ป้ายนะคะ เก็บไว้ก่อนเลยนะคะ เก็บไว้นะตัวนี้นะคะ แล้วก็ หรือดินออกนะ นี่นะคะ ดินป้อมจะไม่ใช้นะคะ ป้อมจะเอาไปนู่นเลยตากแดดไว้ ในสวนเลยนะคะ ป้อมจะเอ่อเอาดินเก่าออกให้หมดนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปล้างให้สะอาดเลยนะคะ อ่าโอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะคะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวเราจะล้างให้สะอาดเลยนะคะ นี่นะ จริงๆต้นนี้นะคะเขาเอ่อขึ้นมาเป็นแบบ สองต้นแบบนี้นะคะ ใครจะแยกก็แยกได้นะคะ สามารถแยกได้เป็นสองต้น นะหรือจะไม่แยกก็ได้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะกาบใบอ่ะส่วนมากอ่ะเขาจะซ่อนเขาจะซ่อนอยู่ตรงเอ่อกาบใบแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยนะคะ ลองดูดีๆนะ ถ้าอันไหนที่มันเหี่ยวแล้วเราก็ดึงออกเลยนะ ล้างให้สะอาดแล้วดูตรงซอกกาบใบนะคะ เขาจะติดอยู่ตรงซอกกาบใบก็ฉีดน้ำ ประมาณนี้ พอฉีดล้างสะอาดแล้วนะ เดี๋ยวป้อมจะเอาไปแช่ด้วย นะคะ แช่อะไรเดี๋ยวบอกอีกทีนึงอ่ะล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เตรียมน้ำนะคะ เตรียมน้ำประมาณครึ่งแก้วนะ แล้วก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ น้ำส้มควันไม้นะ อันนี้ท่านใดนะคะ สนใจสั่งซื้อได้นะคะ ป้อมจะจำหน่ายอยู่ที่ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะ เติมลงไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ประมาณครึ่งฝาเลยนะคะ ก็คือเหยาะลงไปแบบนี้นะคะ เหยาะลงไปแบบนี้เลย เพราะว่าตัวตัวป้อมเองจะไม่ได้ใช้เคมีหรืออะไรนะคะ ป้อมจะใช้ตัวน้ำส้มควันไม้เนี่ยช่วยไม่ให้มดมากวนด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะทำเป็นการแบบไล่ตัวเพี้ยด้วยนะคะ ที่มันอยู่ตามซอกใบนะคะ บางทีเราล้างมันอาจจะออกไม่หมดเนี่ย เดี๋ยวเราก็แช่ไว้สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้ค่ะ แล้วค่อยนำลงปลูกนะคะ นี่นะคะ หยอดน้ำส้มควันไม้ลงไปที่เขาอยู่ตามซอกตามหลืบเขาจะได้ออกมานะคะ แช่ไว้ก่อนนะ พอเราแช่ได้สัก เอ่อ เวลาที่เรากำหนดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูก ซึ่งก็ง่ายๆเลยค่ะ วิธีการปลูกป้อมจะผสมดินนะคะ มีดินปลูก มีกระถางใหม่ แล้วก็รองก้นกระถางให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวดินเขาจะร่วงหล่นลงไปนะ แล้วก็ตัวสูตรดินนะคะ ป้อมก็จะใช้เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นดินใบก้ามปูที่ป้อมหมักผสมเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยของป้อมจะใช้เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะ นั่นคือปุ๋ยมูลไส้เดือนเนาะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นสูตรดินของเรานะคะ ดินผ่านการตากแดดฆ่าเชื้อโรคมาแล้วนะคะ แล้วก็มูลไส้เดือนของเราก็เป็นแบบธรรมชาติ อ่ะ คนให้มันเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็จัดการปลูกลงไปเลย อ่ะ นะ นี่นะคะ ใส่ดินลงไปบางส่วนก่อน ชึบ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็เนี่ยค่ะ จับมาเรียงรากให้เรียบร้อยนะคะ รากอันไหนที่มันเป็นสีน้ำตาลเราเอาออกได้นะคะ นี่นะ แล้วก็จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่ารากมันยาวเกินไปแล้วเราก็สามารถที่จะเอาเอ่อตัดออกได้นะคะ ตัดออกได้เลย จัดเรียงรากให้เรียบร้อยเลยค่ะ ชึบ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ ป้อมจะเรียงรากไว้อย่างนี้ แล้วป้อมจะเติมวัสดุปลูกนะคะ น้ำที่เราผสม เอ่อ น้ำส้มควันไม้อะค่ะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาลดเขาด้วย ให้มีกลิ่นนะคะ กลิ่นควัน กลิ่นควันไม้อะค่ะ ตรงในวัสดุปลูกแล้วก็กระถางด้วยนะคะ จะลดการรบกวนของมดได้จริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะ น้ำส้มควันไม้นะคะ ไปหาซื้อใช้กันนะคะ ก็เหมาะสำหรับบอนสีค่ะ ถ้าใครปลูกบอนสีอยู่น้ำส้มควันไม้เนี่ย เป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ เดี๋ยวพอเข้าตู้เดี๋ยวเขาก็จะ เอ่อตั้งนะคะ ใบตั้งก้านตึงแน่นอน เพราะตอนนี้เขาอยู่ข้างนอกเนาะ มันก็ จะโรยๆนิดนึงค่ะ อันนี้จริงๆม่อมซื้อมาสองวันแล้วนะ ไม่มีเวลา เอ่อ เอาออกจากถุงสักทีนะคะ แต่คือเอาง่ายๆเวลาป้อมซื้อมาป้อมจะไม่ได้แบบ ไม่ได้เอาเข้าตู้เลยอะ่ะ คือต้องวางไว้ด้านนอกก่อนไง ชืบ อ่ะ ประมาณนี้นะ ทีนี้หลักการนะคะ เวลาที่ เราเปลี่ยนกระถางหรือว่าเปลี่ยนดินปลูกให้กับบอนสีใหม่นะ อย่างแรกเลยนะคะ คือการดูดซึมของน้ำอะค่ะ ของของของเอ่อ ของดินนะคะ มันจะไม่ค่อยชุ่มชื้นเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ก็คือเรานะคะ จะต้องแช่เอาไว้นะคะ เราจะต้องแช่วัสดุปลูก คือต้องหล่อน้ำเอาไว้แบบค่อนข้างนานนิดนึงค่ะ อย่างนี้นะคะ น้ำที่ผสม น้ำส้มควันไม้นะคะ ก็คือป้อมจะ ราดลงไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวป้อมจะเอาน้ำนะคะ มาหล่อให้ดินมันชุ่มๆเลยก่อนที่จะเอาเข้าตู้นะ นี่นะคะ เปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่เนี่ยจำเป็นต้องแช่น้ำก่อนนะคะ ให้วัสดุเขา อมน้ำให้ชื้นๆเลย เดี๋ยวพอเข้าตู้ประมาณสักชั่วโมงนึงค่ะ เดี๋ยวเขาก็ฟื้น ตอนนี้ใบมันอาจจะโรยๆหน่อย นี่นะ ยังไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ ชึบ อ่ะ เดี๋ยวป้อมจะเอาน้ำ น้ำเพิ่มนะคะ ประมาณนี้เลย ทั้งรดด้านบนด้วยแล้วก็หล่อด้านล่างด้วยนะคะ ให้ชุ่มๆกันไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ หล่อไว้เลย แล้วก็นี่ค่ะ ในนี้ด้วยที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็ หล่อน้ำก่อน นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ วิธีการเนี่ย ตามนี้เลยเพื่อนๆทำแบบนี้นะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวบางทีนะคะ มันจะลามไปถึงต้นอื่นที่เราเลี้ยงสวยๆอยู่ในตู้นะคะ จะเกิดผลกระทบได้นะคะ วิธีการเช็คก่อนเข้าตู้นะคะ ลองทำกันดูนะคะ วันนี้ป้อมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ